ฟื้นฟูน้องชายให้แข็งแรงสีสวยขึ้นด้วยเหรอ
แต่เอาจริงพอมันเป็นผู้ชายมันก็ไม่ค่อยเขินนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเทนทศชิตนะครับวันนี้บอกก่อนว่าจะพามารู้จักกับคลินิก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Smart Guy Clinic ซึ่งเรียกว่า Exclusive มากเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นคลินิกที่ดูแลแบบผู้ชายแบบครบวงจรเลยตั้งแต่หน้าจนถึง จุดซ่อนเร้นเลยและที่สำคัญก็คือบริการโดยผู้ชายทุกคนก็คือเป็นคลินิกชายล้วน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วทำอะไรได้อีกไหนอธิบายหน่อยแบบขยายความ
อ๋อที่นี่ก็คือมีบริการเลเซอร์กำจัดขนครับเลเซอร์ปรับสีผิวฟื้นฟูน้องชายแล้วก็บริการปรับรูปหน้าครับ
โอ้ฟื้นฟูน้องชาย
ใช่ครับ
ชอบคำนี้จังเลยก็คือฟื้นฟูให้แข็งแรง
ให้น้องแข็งแรงครับ
ให้สีสวยขึ้น
ได้ครับ
ด้วยเหรอจริงเหรอเก๋จัง
ได้ครับ จริงครับ
<laughs> โอเคก็อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เทนจะมาลองทำเลเซอร์กำจัดขนเนาะเดี๋ยวเทนจะลองดูด้วยว่าน้องคนไหนเหมาะจะมาทำให้เทนที่สุด <laughs> โอเคงั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าโอเค
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
เปลี่ยนผ้าคลุมแล้วนะครับพร้อมจะทำเลเซอร์แล้วไป
มันก็อุ่นๆเหมือนตอนทำรักแร้อะครับ โอเค แต่เอาจริงพอมันเป็นผู้ชายมันก็ไม่ค่อยเขินนะ
เอาวันนี้เทนก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าพอใจมากทุกจุดคือสะอาดกริบอ่ะฝากไว้เพราะว่ามันแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นผู้ชายหมดเลยเทนก็รู้สึกว่าแบบเออมันสบายใจมันมัน relax อะมันรู้สึกว่าดีมากจริงๆที่มาที่นี่เนาะเพราะฉะนั้นฝากไว้กับ Smart Guy Clinic แล้วก็อยู่ที่ไหนใกล้มากติด บี ที เอส ศาลาแดงหรือว่าตรงสีลมซอยหนึ่งก็คือเดินมาได้เลย มากันนะครับ